หอมเลย
ค่ะ
หอม เพื่อนๆครับ เดินเข้ามาแล้วก็มัวแต่คุยกันเรื่องเครื่องกรองน้ำทำน้ำแข็ง แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูอีกเมนูหนึ่งฮะเพื่อนๆฮะ นี่ อันนี้เครื่อง อะไรนะ เครื่องกรองน้ำน้ำเย็นน้ำแข็งแรงต่างพูดไปในคลิป
เครื่องกรองน้ำค่ะ
ไก่เทริยากิละ อันเนี้ยใครสนใจก็กด ลิงก์สั่งได้ฮะ อ่ะ คลิปนี้เชฟทองเปิดตู้เย็นเอา หมูสับออกมา เทลงไป
ไม่ถาม
อันนี้เราจะเตรียมเมนูอะไรฮะนี่
อันนี้จะทำหมูปั้นก้อนทอดค่ะอาจารย์เป็นหมูสับ
นี่ยังไม่ได้ทำเนี่ย มีออเดอร์แล้วนะ
อ๋อ
มีออเดอร์แล้วเมื่อกี้พี่เจี๊ยบ FC พระราม2
อ๋อเหรอคะ
รู้สั่งละอ่ะ อันนี้ หมูสับ
อันนี้ค่ะหมูสับอันนี้หมูเด้งค่ะอาจารย์จ้ะ
และอันนี้หมูเด้ง หมูสับกี่มากน้อยฮะเนี่ย
หมูสับ2 โลค่ะอาจารย์
แล้วก็หมูเด้ง
หมูเด้ง1 โลค่ะ
แปลว่าถุงละครึ่งโล
ค่ะใช่ค่ะถุงละครึ่งโล
ถุงละครึ่งโล เมนูที่ทำก็คือหมูปั้นทอด
ใช่ค่ะหมูสับปั้นก้อนทอด
หมูสับ ปั้นก้อนทอด เนี่ยที่กินกับอะไรก็อร่อยนะเนี่ย กินแก้มกับแกง เขียวหวานเนาะ
ค่ะ
แกงส้มก็ได้อะไรก็ได้
อันนี้ผงปรุงรสนะคะ
เมื่อกี้มีซอสปรุงรสลงไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ผงปรุงรส
แล้วก็อันนี้จะใส่ สามเกลือลงไปนะคะ
สามเกลอ พลนิกรกิมหงวน เชฟทองอึ้ง อาจารย์เขาพูดอะไรนะ
<laughs>
สามเกลอก็คือพริกไทยกระเทียมรากผักชี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้จักเหรอเชฟทอง แปลว่าเป็นวัยรุ่นอยู่ ผมเลยพูดต่อว่าถ้าใครรู้ว่าผมพูดอะไรเนี่ย แปลว่าอายุไม่น้อยละ เพราะว่ามันมีนิยาย เล่มๆอ่ะ นิยายตลก ชื่อว่าพลนิกรกิมหงวน
อันนี้นะคะ พริกไทยป่น เพิ่มลงไป
เพราะฉะนั้น
โทษนะคะอาจารย์
คนที่ฟังและเข้าใจนะ แปลว่าคุณอายุไม่น้อยละ เชฟทองเขาอายุน้อยอยู่ พริกไทยลงไป
ค่ะอันนี้ใส่ไข่ไป3 ฟองค่ะ
ใส่ไป3ฟอง
แค่นี้นะคะ แล้วก็ผสมเข้ากัน
เข้ากัน
นวด
เราใส่หมูเด้งนี่มันจะยังไงฮะ
คือจะทำให้หมู ไม่แตกค่ะอาจารย์เวลาเราปั้นทอด
เราก็ไม่แข็งเกินไปนะ
ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมเคยทำกินเองแล้วก็มันค่อนข้างกระด้าง เวลาทอดออกมาแล้วแล้วมากินอ่ะ ใส่หมูอย่างเดียว หมูล้วน หรือบางคนเขาก็ใช้มันหมู
อ๋อค่ะ
ใส่ลงไปเนาะบางสูตร เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้กระด้าง
อันนี้หมูบดแล้วก็ติดมันอยู่แล้วค่ะอาจารย์
แล้วก็มีหมูเด้งลงไป ทำทุกวันไหมฮะนี่
อันนี้ไม่ทุกวันค่ะอาจารย์
สลับกันไปเนาะ
ค่ะสลับกันไปค่ะ
แต่ขายทำเมื่อเท่าไหร่ก็หมดฮะเนี่ย
ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ
วุ้นเส้นด้วย
จ้ะ
ดีมันไม่แข็งทำให้ไม่แข็งใช่ไหมฮะ แต่วุ้นเส้นเราไม่ได้ให้มันเป็นเส้นยาว
ค่ะใช่ค่ะอันนี้เราไปสับก็ได้แต่ว่าเรามีเครื่องปั่นไงคะ
ถ้าปั่นปื๊ดเดียว
ค่ะ
บอกก่อนนะอันนี้เราข้ามคืนใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ก็นวดไว้เหมือนกันค่ะอาจารย์
อ๋อข้ามนวดไว้แล้วเดี๋ยวก็เข้าตู้เย็นไว้ เพราะว่าเราทำขายพรุ่งนี้อันนี้เตรียมขายพรุ่งนี้
ค่ะ
ตอนนี้4 โมงเย็นนะเพื่อน
อันนี้ ใช่อันนี้คือจะปั้นไปเลยค่ะอาจารย์พรุ่งนี้เช้าไม่มีเวลาค่ะ
ๆอ๋อแต่เดี๋ยวปั้นเป็นก้อนไว้เลยเช้าขึ้นมาก็ลงกระทะเลย
ค่ะปั้นเป็นก้อนไปเลย ค่ะ
ปั้นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ค่ะ
ช่องธรรมดา
ค่ะ
แต่หอม
เดี๋ยวอาจารย์หนูลืมแป้ง
ต้องมีแป้งอีกอย่างหนึ่ง <laughs> เชฟเดินไปหาแก้มมาก่อนยี่ห้อโคเวนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปหาลิงก์ใน Shopee นะใครสนใจกดสั่งได้ ราคาเท่าไหร่นะ
เกือบ50,000 ค่ะ
เกือบ 50,000แต่ว่าเราผ่อนได้ใช่
อันนี้แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่เพื่อให้เขากรอบนอกนุ่มใน เวลาเราทอด
ช่วงบ่ายๆ4 โมงเย็น3 โมง 4 โมงเย็นเนี่ยเชฟก็จะประมาณนี้เนาะเตรียมของวันรุ่งขึ้น
ค่ะใช่ค่ะก็จะเตรียมของ ไปพรุ่งนี้อีกที
แต่หอมเลย รู้สึกว่าเหนียวขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะเหนียว
ค่ะ
มี FC รู้มีคนโทรจองแล้วนะเนี่ย
<laughs> รู้ว่าจะมาถ่ายคลิปหมูทอดสั่งมาเลยใช่ไหมคะ
<laughs> สั่งเลยโทรมาเมื่อกี้นี้ฮะโทรมาคุย
จ้ะ
เลยบอกว่าอยู่ตรงนี้พอดี อืม
จ้ะ เดี๋ยวเราไปมาปั้นเป็นก้อนนะคะอาจารย์
ดูเดี๋ยวไปดูปั้นฮะ ปั้นแต่ว่าเอา พลาสติกรอง
ค่ะ
จะได้ลงกระทะง่ายๆวันรุ่งขึ้น
ใช่ค่ะจะได้ไม่ติด
มันจะได้ไม่ติด อ๋อนี่คือหนึ่งชิ้น
ใช่ค่ะถึงชิ้นค่ะ
อ๋อให้เยอะนะ
เยอะค่ะอาจารย์
เห็นกำขึ้นมากำมือหนึ่งเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
อย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะอาจารย์
10 บาทโอ้ยคุ้มเกินราคา สั่งมาเลย10 ชิ้น100ลดให้เป็น10 ชิ้น100ลดไหม
<laughs> ลดค่ะลดค่ะ
<laughs> ก็ชิ้นละ10บาท
รีบเลยรีบสั่งเลยค่ะ
<laughs> ชิ้นละ10 บาทราคาพิเศษ10 ชิ้น100ครับ
ใช่ค่ะไม่ทันได้คิดค่ะอุ้ยถูกสั่งเลย
<laughs> เออถูกเขาลด
พอสั่งเสร็จอ่ะ
เออ
ก็ถูกแล้วนี่
ก็ถูกไงถูกไหมล่ะ10 ชิ้น100ไงชิ้นละ10 บาท
<laughs>
กดเครื่องคิดเลขสิถูกไหมถูก
อี เราก็หลงดีใจนึกว่าจะถูกกว่านั้นอีก
<laughs>
ก็ประมาณนี้นะอาจารย์เนาะ
นี่ ฮะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็ปั้นจนหมดเช้ามาก็ทอด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั่นเดี๋ยวตี 5เจอกันคร
โอเคั
บ
ค่ะตี 5เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ หมูครับออกจากตู้เย็นมาเรียบร้อยครับหมูก้อนของเรา หลังจากหมักข้ามคืนเนาะ1 คืนเข้าเนื้อแน่นอนฮะ อืม อ๋อเรียงเป็นชั้นๆเลย หมดไหมกระทะเดียวพี่อ้อม
สองค่ะ
สองใช่ไหมฮะ
อันนี้มัน
นี่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไป 30
แม่แบงค์พันมีให้
30 ชิ้นอ๋อ
30 น่าจะได้ประมาณ60ประมาณ63 64แผ่น
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนุ้ยไปตั้งเตาลวกไอ้บะหมี่ที่ไหนไปแล้วก็ปิดแก๊สไก่ด้วย แล้วก็แล้วอากาศหอมไปด้วยนะ ตั้งเตาไป เดี๋ยวจะลวกบะหมี่ สุกแล้วค่ะหมูลอยละ
หมูลอยละ
ค่ะ
<laughs>
รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวมาลงก่อนนะ ไปล้างบ้านแล้ว
ลองไปแบงค์
หอมเลย
ค่ะ
หอมฟุ้ง หมูก้อนนะฮะ หมูก้อนทอด
เดี๋ยวต้องโรยกระเทียมหน่อยค่ะอาจารย์
มีกระเทียมโรยหน้า
ใส่บะหมี่
กินกับไข่ดาวนี่ นะ ราดซอสไข่ดาวนี่อร่อยเลยฮะเด็กๆชอบ นี่เพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อย มาบอกพี่อ้อมจองข้าวต้มไว้พี่โดด้วยเดี๋ยวจะกินกับหมูก้อน หมูก้อนก็ใกล้หมดแล้ว ก้อนละ10 บาทฮะหมูก้อน โน่นโน่นโน่น แล้วก็พี่โดเอาไปกินกับข้าวต้มหมูก้อน นี่ฮะก็ยังมีพะโล้ มีแกงจืด มะระ กับ อะไรกระดูกหมูแก้วนะหมูอ่อนกระดูกหมูอ่อนๆ หมูก้อน4นะครับพี่อ้อม
เอาเนี่ยสองอย่าง
หมูก้อน4ก้อน
แล้วก็ แกงไอ้เนี่ยปลากายถุงหนึ่ง
แล้วก็นี่ร้านพี่อ้อมเดี๋ยวซูมให้ดูเบอร์ เผื่อใครจะโทรมาสั่งเป็นเมนูข้าวกล่อง 0865097263 ฮะ ร้านพี่อ้อมอยู่ในตลาดโพสามต้นนะเดี๋ยว มาว่าผมว่า มารีวิวแล้วไม่บอกสถานที่อีกเพราะว่าจริงๆแล้วถ่ายเยอะและ FC ส่วนมากรู้จักร้านพี่อ้อมเป็นอย่างดีแล้วนี่ตักไข่พะโล้
จ้ะ
อันนี้มีทุกวัน
จ้ะแต่ว่าพี่เขาเอาแต่ไข่กับเต้าหู้
ของชอบ ไข่กับเต้าหู้
ไข่กับเต้าหู้สองอย่าง
ร้านอยู่ตอนอันนี้ซอยอิสรภาพ27นะฮะทะลุออกไปก็เป็นแยกโพสามต้น นี่หมูก้อนใกล้หมดแล้วต้องรีบออกมาจองไว้